สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ท่านผู้มีเกียรติ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
FC ที่รักสุผู้สุคน
กราบสักการะปู่38
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรินรดา พาโชค
พี่น้องมาชม
รดาพารวยหวยนาคี
ศรัทธาสายบุญ
มื้อนี้รดาสิพามาหาปู่38เนาะค่ะเนาะ
สร้างได้แปลง
มาหาแนวทางกับปู่
ก่อศาลานี่ได้บุญหลายครับพี่น้อง
ก่อนสิเข้าไปหาปู่รดากะพาย่างชม ศาลาของปู่ก่อนเพิ่งสิสร้างเสร็จพี่น้อง ใหญ่แท้ใหญ่ว่า
มีแต่ต้นงามๆแท่ง
เสาก็มีแต่เสาต้นใหญ่ๆ เย็นร่มรื่นคักพี่น้องเอ้ย ฮ้องก็สิแล้ว รดามามื้อนั้นยังบ่ทันได้แล้วอยู่ บัดนี้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ชมศาลาแล้วรดาก็สิพาเข้าไปหาปู่ หาแนวทางดีๆกับปู่เนาะค่ะเนาะ เพื่อปู่สิมีโตดีๆเด็ดๆให้
ครับกราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการค่ะปู่
นิมนต์ปู่เว้า
นี่ก็ปูบอก
ตัวเลขสู่พี่น้องฟังแหน่ครับผม
มาไปมันก็ที่มาอยู่นี่ปักปักอยู่เห็นบ่หัน
ครับ
มันออกนำกันเรื่องมันแห่งไว้เห็นบ่นี่
ครับ
ผู้ก็ถือ07นี่ นี่งวดนี้มาอีกตัวเก่าอยู่เลย มา8เอา8ท้ายตัวเดียวบัดที่780
ตัวเก้าสิปู่
บ่ติด มาตัวเก่าได้บวกเฮ็ดได้ตัวเก่า บ่ผิดจังหวัดหรอกนี่คันบ่มีอยู่นี่บ่ถือ นี่คันบ่ติดซุ่ม
ครับ
780เอา8ท้ายงวดนี้8ท้าย มึงเนี่ยบ่ผิดจังหวัดเป็นหลักหน่วยบนอยู่นี่ ออกนำกันงวดนี้มันออกเรื่องกันอยู่พี่แล้วมันโดนแล้วมันต้องออกนำกันงวดนี้ที่มันบ่ ผู้ก็ถือตัวนี้พอดี07นี่บันก็ซุ่ม6ตัวบัน
ครับ
ว่า7ตัวมา3ตัว
7ตัวมา3ตัวครับผม
บ่ผิดจะเสียนี่ก็ได้ เลขล่างจะมา9กับ0บางหัน2กับ3นี่ เดี๋ยวดอกว่านี่เด็กปู่ก็เอาอยู่เด็กมาหัน078นี่เพิ่นเอาไปใช้871เพิ่นปู่ โอ้ยเสียดายมันโดนแล้วมันต้องออกนำกันงวดนี้ที่มันบ่ ผู้ก็ถือตัวนี้พอดี07นี่บันก็ซุ่ม6ตัวบัน
ครับ
ว่า7ตัวมา3ตัว
7ตัวมา3ตัวครับผม
บ่ผิดจะเสียนี่ก็ได้ เลขล่างจะมา9กับ0บางหัน2กับ3 นี่ เดี๋ยวว่านี่เด็กปู่ก็เอาอยู่เด็กมาหัน078นี่เพิ่นเอาไปใช้871เพิ่นปู่ <laughs> โอ้ยเสียดาย บัตร807เพิ่นบ่เอาวันโอ้ยมันดวงบ่มีแฮง
ครับ
เก้าเพิ่นไปเอาแต่2 9วัน92บ่กลับบัตรตัวนักทำแม้ที่หลายทำ
เจ็ดตัวมาจากตัวกับปู
3ตัวบน
ครับผม
เอา8อยู่นี่ใบท้ายตัวเดียว8
ครับ
นี่เอา
เจ็ดตัวมาสามตัวครับ
ซุ่มนี่ลักลอยมัน ลักลอยอยู่นี่เอา0เอา2เอา3เนี่ย แต่ว่ามันบ่เข้ากันบ้านนี้มันบ่ทำได้8ตัวเดียว
ครับ
มันได้ มันบ่เข้ากันสูตรหลายสูตรลักลอยมัน มี0มี2มี3ลักลอยมัน
ครับ
ตัวนึงพันไม่เข้าโอ้ยสนุก
ครับ
เอาซุ่มนี่แหละเอาซุ่มมี2มี3นี่แหละเฮ็ดลักลอยมัน
1 กรกฎาคมผมสินิมนต์ปูเขียนให้
08
FC ผม
เออ
งามๆในบัตรผมขึ้นหัวข้อไว้ก่อน
เขียน
เดี๋ยวลายมือปูนเดี๋ยวผมขึ้นวันที่ก่อน2565 1 กรกฎาคม ครับผม ปูนิมนต์เขียนให้หน่อย ครับ มันจังคักไหมปู ครับ
ภูเขา เอาตัว68เนี่ยเอาลักลอยมัน3ตัว0 6 8 2 6 8 3 6 8มีคู่เดียวเท่านั้น8 6 8เท่านั้นแหละ8ท้ายเรื่องหัวนี่
ครับ
อันนี้เป็นเก้าลักลอย ไปหลายตัว
ครับ
เรียกล่างกัน ล่าง0มาแท้บาน 0อีกล่างมา0เนี่ยบางหันบ่มาอย่างว่ามา2กับ3มันไม่มี0 บางหัน
ครับ ครับ วันนี้มาแค่ศูนย์ครับ
หลายตัวเถอะ
03กับ 08
ทำนี่แหละล่าง
เอาแต่ตัวถือปู
เอาแต่ตัว
เอาหลายตัวมันเปลืองเงินเนาะ
มันเปลี่ยนเงิน
ครับผมเปลืองเงิน มักบ่พี่น้อง ท่านที่ชื่นชอบก็แคปหน้าจอเด้อครับผม
เขียนให้อัน เรียกกัน6ตัวนี่มา3ตัว
ครับ
ประกบบอกให้มาเครื่องใดก็ได้ มาแท้ 8 9 0 2มา3ตัวเอาเขียนเอา
ครับผม
<laughs> กูเขียนบ่งาม
ครับ อันบ่งามเนี่ยมันจังขังปู <laughs> 7ตัวมา3ตัว
เออนะ
ครับผมอยากให้พี่น้องมึง
เอา 8ไปวิ่งออกเห็นบ่หันนี่กูก็ถือตัวนี้เลย กู8พันบ่ได้มา8ใส่07ว่ามันสิบ่มา3ตัวคักบัดนี้
ครับเล็กเล็กน้อยถือหลายบ่ปู
ถือบ่เขาถือตัวนี้
ครับ สิไข่อยู่ดอกเล็กน้อยถือซึ่งงวดเนาะ
ม่วน 8 แต่8หลักหน่วยเลยนี่ กูเน้นให้8หลักหน่วยแน่นอน
ครับ8หลักหน่วย พี่น้อง
บน
ครับบนพร้อม
ดีบ่ดีคุณมาหอดลังอีก <laughs> ไปมักศูนย์เก่าใช้รถนี่0 3 0 4ไปก็บอกไปรถ
บ่มีขอความทักทายมา
ลัง
ชอบเสียงหัวเราะปูในบ่เที่ยวนี้ ถูกจ้า968งามๆจ้าแอดโอ้คุณ นน คุณนนนอน ครับผม NON
ไปใจมัน
NON
เห็นมัน
ถูกจ้า968งามๆจ้าแอดว่าซั่นครับผมโอ้ยแม่นครับผม
สูตรนี้คือกันนี่นะมาตัวเดียวกันเลย
ครับ
ปุ๊บมันใจคู่เดียวแล้วนี่ก็680 68นี่
ครับ
368นี่ก็ถือบ้างเห็นบ้าง
ครับ
ตลอดก็นี่3ตัว
ครับ
<laughs> นี่แหละสูตรจริงๆก็เข้ากันนี่
ครับ
เข้าตัวนี้มันเข้า068เข้ากันเลย068กับ368วิ่งเข้ากัน
ครับ
สูตรนี้ นี่เลยว่าหันนี่เลย8เห็นบ้าง8 นี่07เนี่ยสูตรดีไง
ครับ ครับ
นี่มันมาเข้ากันนี่ เข้ากัน068 368คนนี้
ครับ
มองนี่ <laughs> มองก็เข้ากันมันนี่
เดี๋ยววัน FC ผมมีขอความเข้ามา คุณนนท์อนุญาตวงเด้อปู
เออ
ครับผมเพราะว่า FC มักวงให้ FC เลยนี่
นั่น
968มักคักแอดว่าสั่น มักคัก นี่
นั่นเหรอ
FC มักคักวงกลมให้แล้วเด้อ
ผู้ให้ผู้เดียวที่แรกนี่แหละนี่คู่นี้แต่ที่แรกเลยนี่
ครับผม ครับ
968
ถูกจ้า968งามๆจะแอดว่าสั่นเอาผมวงกลมให้แล้วอนุญาตปูครับผม
นี่ 7 ตัวมา3ตัวเนี่ยน้อยอยู่นี่
ครับ7ตัวมา3ตัวก็อนุญาตวงกลมแล้ว
มาพิจารณา
เพราะว่ามันคือกันกับอัน3ตัวกับ ล่างเนาะ
นั่นแหละ
ครับผม3ตัว7ตัวมา3ตัวครบแล้ว ครับพี่น้องเห็น
มึงรู้นี่ให้เป็นเบื้องแน่นี่นั่น
ครับ
ตลอด
ครับ
มา3ตัว ตรงๆ
ครับ
<laughs> มันขึ้นมาหากันหมด โอ้ย
มึกดีเนาะปูปากกาไม่เป็นสิแหละปูเอ้ย
โอ้ยสนุกกินเบิดเลยมุดเหลือนี่
สอดใส่กันหมด
นี่เห็นบ้านี่ 2 3 5นี่แหละอีลูกสาวถือ180,000 2 3 5นี่
180,000 โอ้อ่อนซ่อนเลยเนาะ
<laughs> นี่มันถือคู่นี่
ครับผม
คู่กับบอกคู่นี้
ถือ180,000
2 3 5เนี่ยมันถือตลอดเลยนิดหน่อย
ครับเด็กน้อยถืออีกแล้ว
<laughs> ถือคู่งวดเลยเขา
ผมอ่อนซ่อนแต่เด็กน้อยถือนี่อะไรเดี๋ยวนี้
เจ้าจับใจเลย นี่งวดนี้8ตัวเดียวนี่ไว้ท้ายไปอยากเอาใส่ก็หาใส่เลย
ครับ
ผู้เน้นให้เลยนี่8ท้ายตัวเดียวบน มีพอดีที่มาหอนลังใน08
ครับ
30 03 08
ครับ โอ้มีเหล็กมีเงินทุนหลายๆวิ่งเนี่ยเนาะ
โอ้ยหยุดแล้ว
ครับผมเป็นแนวทางเนาะพี่น้องครับผม ปูก็เว้าดีดีหัวดีดีครับผม หัวนี่แบบมีความสุขขนาดเด็กน้อยถือเด้ ลูกหลานปูนั่นแหละเด็กน้อยก็ได้ในความหมายในที่นี้ครับผม ลูกหลานปู ปูอันอยากถามความคิดเห็นอยู่มันเป็นอย่างข้าวห้อนคักแท้
องยังไหว
ห้อนห้อนขนาด
ฮ้อนอีหลีดิจะนายแห้งสิ
ตะเว้นมาหน่วยเดียว
โอ้
ขับมันมาเพราะหาหน่วยคือเขาเจ้าทายเป็นข่าวไว้ที่เขาเจ้าเห็นอยู่บนนั้น
โอ
มัน้สิบ่ใหม่ซะบ่โลกผมว่า
ย งานเดียว
โอ้ย
เป็นให้เป็นให้อยู่
ผมขับรถมา
เฮ้ยหอนแห้ง
โธ่วะ
หอนแห้งอีก
แต่พี่น้องปูกำลังเปิดอีกอยู่ปูกำลังหาหนาที่เข่งๆให้พี่น้องอยู่ ครับ นี่ลายมือปูเด้อพี่น้องเด้อครับผมลายมือปูเขียนเอง
นี่เลือดตัวเดียวเลือดตัวเดียว
ครับ
สูตรตัวเดียว
ครับ
มาเก่าอยู่เลย
สูตรตัวเดียว
9กับ 0มา1ตัว9กับ0นี่ก็2กับ3มา2ออก9 2นี่มาตัวเดียว9 2มัน นี่ก็9อีกเลย
ครับ9อีก
ออกแค่กันก็0 9 9ตัว
ครับอ๋อจังมาปูเอาเก้ามาใส่68นี่เนาะ
เฮาก็ได้โตดีๆจากปู่แล้วเนาะค่ะเนาะ ท้ายนี้รินรดาก็ขอฝาก รินรดา พาโชคไว้นำแหน่เด้อค่ะเด้อฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้รินรดาแหน่เพื่อเป็นกำลังใจ หาแนวทางดีๆให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้รินรดาก็ ขอจบไปแค่นี้ก่อน คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ